สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K ก็วันนี้ครับอ่าอีเวนต์กิจกรรมนะครับของการแจกตั๋วอ่าฟรี อันนี้ครับนี่เลย สามสิบ ใบนะครับ ซึ่งอันนี้นั้นจะแจกครับขึ้นอยู่กับค่าหัวของกิลที่เราอยู่นะครับ ถ้าหากคุณไม่มีกิลก็จะเป็นค่าหัวส่วนตัวของคุณเนาะ ซึ่งกิลผมนั้นอาค่าหัวรวมมันเกินขีดจำกัดเนาะอาจำกัดของอีเวนต์อ่ะก็คือว่าผมจะได้สูงสุดคือ สามสิบ ใบนะครับ วันนี้ครับก็จะมาเปิดตั๋วฟรีเนาะสามสิบ ใบนี้ที่ผมหวังสุดๆเลยนะ คือจะเป็นควีนม่วงครับ <laughs> หาควีนม่วงกันมาเป็นปีแล้ว เมื่อไหร่จะมาเสื้อเนี้ยมีหวังมากๆเลยนะ เพราะมันมีตั๋วที่เป็นตัวละครใหม่ๆ แล้วก็เก่าๆรวมอยู่กันด้วยอ่าอย่างเช่นตั๋วล่าสุดนี่คือตั๋วของ rank S คือตั๋วจะแบ่งออกเป็น S A B C ซึ่งแต่ละ rank นะตัวละครในตั๋วนั้นก็จะต่างกันเนาะนี่คือตั๋วของ rank S สูงสุดนะครับ นี่เลย ใหม่สุดก็คือจะเป็นอาชูก้าคู่กับมิโก้แล้วก็โบเลียคู่กับเพโลนาเนาะที่ใหม่ที่สุดนะครับ มีจนถึงเป็นอุซบแล้วก็นามิแล้วก็จินเบโรบินจังนะครับมาเปิดตั๋ว อ่ะรางวัลที่ค่อนข้างจะน่าลุ้นมากๆเลยนะ เข้ามาขายของกันสักครู่นะครับก็วันนี้ครับผมจะมาแนะนำครับร้านขาย ไอ ดี ดองเพชรเนาะร้านของซอมบี้ลัสนะครับก็เป็นร้านขาย ไอ ดี ดองเพชรที่ราคาไม่แพงนะครับแถมมีหลายเกมมากๆครับสินค้าเยอะมากๆเลยนะ ก็มีทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise ก็มีนะ Bleach Brave Souls นะครับอ่า Dragon Ball Legends แล้วก็มีเกม Black Clover นะครับส่วนไอ้เจ้าเกมของอา One Piece Treasure Cruise เนี่ยอยู่ด้านล่างครับต้องกดอาคำว่าดูทั้งหมดนะ นี่ครับ One Piece Treasure Cruise ครับก็มีขายเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็จะมี ไอ ดี แบบว่าอ่าวัดดวงราคา สิบ บาทด้วยนะครับคือคุณแค่อาจ่าย สิบ บาท แล้วก็วัดดวงสุ่ม ไอ ดี ก็มีด้วยเหมือนกันนะเผื่อคุณดวงดีนะครับเห็นไหมสิบ บาทมีสิทธิ์นะแต่ก็มีเกลือเหมือนกันนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณดวงดีลองดูก็ได้ สิบ บาทอาจจะได้ ไอ ดี ดองเพชรเยอะๆมานะครับ ราคาก็ไปทั้ง สามร้อยอ่าเจ็ดร้อย ก็มีเหมือนกันเนาะก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกครับก็มีขายหลายเกมนะ ร้านของ Zombie Rush นะครับลิงก์ของร้านอยู่ใต้คลิปหรือ search หาใน Google ขึ้นด้วยเหมือนกันครับ Zombie Rush ครับ เออแล้วก็จะหานะครับใครที่ยังไม่ได้คุณลองอ่าปิดเกมปิดแอป แล้วเปิดใหม่ดูถ้าหากยังไม่ได้อีกก็ต้องรอก่อนเนาะ ลุงบันเขาอ่าทยอยแจกกันอยู่นะครับมา เรื่องมาจากตัวของ rank B นะครับอ่าแบงค์ rank B ก็คือโคตรเก่านะครับ เก่าสุดก็คือจะเป็นหนวดขาวนะครับสีแดงใหม่สุดของตัวนี้คือจะเป็น จัดซันจิซึ่งตัวใบนี้นั้นเอาตัวอะไรมาได้หมดแหละ <laughs> เพราะผมมีครบหมดแล้วนะครับมา ก็ตัวซ้ำๆช่วงเนี้ยซ้ำๆยิ่งดี เพราะจะได้เอาไปอัพค่าโชคเนาะหรือค่า luck นะครับของในโหมด co-op นะครับ แล้วก็มีบางตัวแหละที่ผมยังไม่เวลร้อยห้าสิบนะก็โอเคเปิดมาจะได้ เวลร้อยห้าสิบนะครับ เอเนลตัวแรก อ่าตัว rank B ใบที่สองได้แก่อะไรก็ได้ไม่รู้ว่าจะลุ้นอะไรดี <laughs> มา บาโทนะครับบาโทตัวนี้ support ดีนะปัจจุบันในการใช้งานเนี่ยคือเป็น support อย่างเดียวเลยนะ อ่าการลงดงลงด่านถึงเวลร้อยห้าสิบมันก็ไม่ดูดีขึ้นมากอะไรหรอกแต่คือ support เนี่ยคือแจ่มมากๆนะครับ ใบสามครับได้แก่ เอส เขาคือ อืมจะอวยยังไงดีวะ S ตัวนี้เวลร้อยห้าสิบมีการติดเผาไหม้ได้ด้วยก็ถือว่าโอเคขึ้นแหละ อืมแต่การใช้งานของจริงก็ใช้งานน้อยเหมือนเดิมเนาะแต่ต้องเวลร้อยห้าสิบนะถึงเก่งนะครับถึงเก่งขึ้น แล้วก็จะเป็นกราฟ กราฟเนี่ยอ่าถึงจะเวลเก้าสิบเก้าหรือร้อยห้าสิบก็ตาม ถ้าหากอัพเกรดขึ้นหกดาวบวกถือว่าดีอยู่นะในการล้างปีไม่ตายในการ buff ล็อกค่า chain เนี่ยก็ถือว่าดีใช้งานได้อยู่นะครับ ควิกเคเขาก็ได้เอาตรงๆนะตั้งแต่พี่แกมานะได้ใช้งานแค่ช่วงที่ที่พี่แกมาประมาณช่วงของ อ่าปีแรกสองปีแรกประมาณน่ะแค่เลย จบเลย <laughs> แล้วพอหกดาวบวกมาก็ไม่ได้ใช้งานเป็นตัวละครได้เก็บเข้ากูเลยอะ โมโก้นะครับอาเวลร้อยห้าสิบดีอยู่นะฮิวเลือดแรงนะครับล้าง buff ได้นิดหนึ่งนะ ของเวลร้อยห้าสิบอืมผมว่าดีสุดในเนี้ยนะ ผมยกให้เป็นชิกิตัวนี้ เพราะหกดาวบวกเวลร้อยห้าสิบมันเก่งจริง และก็เตโซโลตัวนี้ ในโหมดของ พี วี พี มันเก่งมากทีมของหน้ากากทีมของฟ้าถือว่าเก่งมาก แล้วก็จะเป็นอ่าแครกเกอร์แครกเกอร์นี่เป็นทีมของฟ้าดาบใหม่ของในโหมด พี วี พี นะครับแล้วก็จะมีเป็นลูฟี่ตัวนี้ ลูฟี่ตัวนี้อ่าถ้าหากอัปเกรดหกดาวบวกจะเป็นสีแดงเนาะเวลร้อยห้าสิบ skill เปลี่ยนไปอ่า buff แรงขึ้นมีการล้าง buff มากขึ้นเนาะดีๆที่แนะนำก็มีประมาณนี้แหละของตัว B นะ นอกนั้นก็อืมก็เก่า <laughs> มา โอ้โห มึงยังจะมึงยังซ้ำอีกเหรอ ตัวละครในตั๋วแม่งโคตรเยอะยังจะซ้ำอีกเหรอ rank B เมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ยน่าจะมีประมาณสิบใบมั้งตัว rank B ของจริงอ่ะคือจะเป็น A แล้วก็ S นะครับที่ผมจะได้ลุ้นหาควีนม่วง แม่งก็อยากได้ตัวเดียวควีนม่วงเนี่ยอยากได้มากเลย คือไอ้เจ้าอ่าแจ็คแล้วก็คิงที่มาพร้อมกันนะยังใช้งานได้น้อยกว่าควีนนะ ควีนเนี่ยคือตัวละครที่ได้ใช้งานเยอะสุดแล้วในบรรดาสามพี่น้องอ่าตัวใหม่สีม่วงเนี่ย แล้วผมดันไม่มีไง ก็เซ็งเซโต เซโตนี่อยากบอกว่าผมมีเวลสองร้อยแล้วมั้ง แม่งซ้ำแบบซ้ำอลังการงานสร้างเหลือเกิน มา เมื่อไหร่จะหมดเนี่ยไอตัว rank B เนี่ย เอาเป็นลูฟี่ ลูฟี่จริงเว้ย ลูฟี่นะครับอาเกียร์สองนะครับหกดาวบวกก็จะเป็นสีเหลืองนะ ยัง B ไม่เลิกอ่าผมขอเป็น ขอเป็นเลลี่เลยกันเลลี่ม่วงด้านล่างอะ เวลร้อยห้าสิบก็จะมีการอ่าล้าง buff ที่มากขึ้นนะ แล้วก็มีการ buff แถมมาด้วยนะครับมาเลลี่ม่วง เอเนล เอเนลเนี่ยผมคิดถึงนะสมัยก่อนที่ทำคลิปใหม่ๆอ่ะผมใช้งานมันมันบ่อยมากๆเลยนะเพราะมันเป็นตัวละครที่สามารถอ่าแก้วเนื้อออกได้บ่อยขึ้นไง เพราะงั้นอ่าสมัยนั้นเล่นทีมเอเนลก็ทำให้เราไม่ตายเพราะแก้วเนื้อออกโคตรบ่อย เบสนะครับเบสก็นี่ก็จะใช้งานอยู่เรื่อยๆนะเผื่อว่าเจอด่านที่อ่าโดนดีดกระเด็นอะไรเงี้ย ก็เบสก็สามารถเปลี่ยนร่างเป็นเจ้าบิ๊กฟาเธอร์ได้ซึ่งมันสามารถทำให้ทั้ง ทั้งทีมนั้นกันการถูกดีดออกจากเกมหรือการการกระเด็นนะครับ ซันจินี่ได้มาก็ดีนะครับอ่ามันเป็นตัวละครหลักในการผ่านด่านของโหมด จี วี หรือแกนเวอร์ยาร์ที่ยากสุดในเกมนะ ควรมีเวลหนึ่งร้อยห้าสิบซันจิตัวเนี้ย มันช่วยให้ผ่านได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วแล้วก็ skill การล้าง buff ดีด้วยนะ แต่โซโลครับตัวเทพนะครับของในโหมด พี วี พี นะ ทีมหน้ากากทีมสีฟ้าเนี่ย เมื่อไหร่จะหมดวะตัว B ตัวทั้งหมดเนี่ยมีสามสิบใบนะครับแต่ตัวดีๆอ่ะมีแค่ไม่กี่ใบหรอก นอกนั้นคือตัวเนี่ย B B โอ้โหเมาโคสามตัว โอ้โหแม่งก็ triple kill ยังจะสามอีกนะ ตัวในตัวไม่ยังเยอะยังมาสามอีกอ่ะมาต่อไปคือตัวของ rank A rank A นะครับเก่าสุดก็จะได้แก่เป็นโซโลม่วงมีฮอกเขียวนะครับใหม่สุดก็จะเป็นคาตาคุริ super card มิงโก้ super card เนาะ อืมอืมผมขอนี่เลยตัวนี้ ได้ข่าวนะครับว่าเดี๋ยวรุจิร่างนี้จะมีร่างหกดาวบวกมาซึ่งเดี๋ยวจะมี skill เปลี่ยนด้วยถ้าหากเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะซึ่งหกดาวบวกของรุจินั้นคือเป็นร่างพลังตื่นแน่ๆขอฟันธงเลยพลังตื่นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นรุจิมาเลยเยอะๆ ตอนนี้ตอนนี้รุจิผมน่าจะแค่เวลหนึ่งร้อยสามสิบมั้งเพราะงั้นมาอีกเยอะๆมา จะได้อัพหนึ่งร้อยห้าสิบพลังตื่นโคตรเท่ แต่หนวดดำเนี่ยโอ้โหเวลร้อยห้าสิบจะสองร้อยแล้วมั้ง มันเยอะเหลือเกิน มาลูจิม่วงเอ้ยลูจิเขียวม่วงอะไรเขียวลูจิ เขียว โซโลทาโร่ and ลูฟี่ทาโร่โซโลจูโร่ and ลูฟี่ทาโร่ เป็นตัวละครตัวแรกของในเกมนี้ที่ผมปลดกุญแจหกดาวนะตอนนั้นคือมันเป็นช่วงที่ตัวนี้มาพอดีแล้วก็อาการปลดกุญแจมาพอดีเลยเป็นตัวละครตัวแรกผมลองปลดนะครับ พอปลดไปปุ๊บก็ไม่เคยหยิบมาใช้งานเลย <laughs> ปลดปุ๊บทิ้งปั๊บ <laughs> นึกว่าปลดปุ๊บจะได้ใช้หน่อยไม่ได้ใช้งานเลยอ่ะ ก็เป็นตัวละคร ทดลองปลดกุญแจตัวแรก ชิราโอชิคุมันเซอรี่วันคริสต์มาสนะครับ หมดยังตัว A ยังนะครับอ่าต่อไปคือตัว S และ A แล้วก็ S นะครับ S แหละของจริง ที่ได้ลุ้นและเพราะตัวใหม่ที่ผมยังไม่มีเนี่ยตัว S อ่ะมันเยอะ ลูฟี่ซาจิ ต่อไปครับตัว S ยัง ยังมาออกมา ตัว S เฮ้ยเยอะนี่หว่าโอ้ ตัว S นะครับผมมีสิบใบเอออันนี้อันนี้แหละของจริงแล้วมา มา ปรับลบหน่อยของจริงครับมา ตัว S นะครับทุกคนที่ยังไม่มีนะครับด้านบนเลยครับก็จะเป็นมิงโก้ชูก้าโมเลียเพลนาโบเจสโบอาเหลืองใหม่นะครับแล้วก็โมโมะมังกร สีฟ้าอาเป็นโมโมะร่างผู้ใหญ่นะแล้วก็เป็นไอ้เจ้า ฮิอาโคมุสกินะครับสีฟ้านะครับ แล้วก็อาเป็นคันจูโร่สีแดงแล้วก็ที่อยากได้เหลือเกินครับก็คือตัวนี้ครับ ควีน ควีนม่วงครับมาเถอะนะเปิดหาเองมาเป็นปีๆแล้วมา ตัวของจริงครับ S ครับ ควีน ม่วงมามาควีนม่วง ควีน <coughs> บิ๊กมามภาพแนวตั้งนะครับ แต่ก่อนนะคู่อยากได้นะ พอออกมาตัวหนึ่งปุ๊บตัวสองตัวสามตามมาหรือมันจะเป็นเบอร์เจ็ดเลยนะเบอร์เจ็ดโบอาสองตัวนี้ก็เก่งนะ เบอร์เจ็ดโบอาสีเหลือง คิดอืมเอาเป็นรอได้ไหมคิดผมอาอาบีหลักเต็มแล้วอ่ะขอเป็นรอก็ได้นะ อาบีหลักเพิ่งเวลหนึ่งเองอ่ะรอ มาควีนม่วงตัวใหม่ ด้านบนด้านบนแถวบนสุดบนสุด บนสุดจริงวะแต่กูมีแล้ว เวกาพังนะเบอร์สุดสองแถวบนจริงแต่มีแล้ว <laughs> คือแถวบนเนี่ย แถวบนมีห้าตัว ผมมีแล้วคือเวกาพังแล้วดันเสือกออกเวกาพังด้วย ไอ้เวรเอ้ย มาตัวใหม่ๆแถวบนแถวบนแถวบนมาตัวใหม่ๆแถวบน คือแบบ ผมเพิ่งเปิดกาชาฟรีได้เนโกะชูรอนมาและเปิดตัวฟรีสึกได้อินุชูรอนผมเกลียดมากเลยคู่หมาแมวมันออกมาบ่อยชิบหายอีเวนนะ มันแย่งเลดอะ <laughs> มาตัวใหม่ <laughs> สามสิบใบตัวใหม่มาควีน <coughs> เซ็งโงคุใหม่แต่แม่งกากเหมือนเก่าอะแหละ อีกแค่ห้าใบนั้น <laughs> นะตั้งสามสิบใบกูขอตัวใหม่มั้งนะมาเจ้าบอล เบอร์เจ็ดโบอา อิโช อิโชอิโชอิโช ตัวใหม่นะตัวใหม่นะนะสักตัวหนึ่งนะขอตัวเดียวควีนกันนะควีนม่วงควีนม่วงม่วงม่วงมาควีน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 เย้ มาเลยครับตัวใหม่ตัวแรกครับ อ่าโคมุราใช่ไหมโคมุราสกิอาฮิ ฮิโยริอ๋อจะชื่อว่าฮิโยรินะครับ ฮิโยริก็ตัวใหม่ครับมาเลยครับโอ้โห มาตัวแรกมาแล้ว แถวบนเบอร์เจ็ด แล้วก็โบอาเบอร์เจ็ดโบอาเบอร์เจ็ดโบอาควีนม่วงยังไม่ลืมควีนม่วง ตัวใหม่ โอ้โซคิง โซคิง อีกสองใบครับนะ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  คือแบบมึงออกมาเหอะนะไอ้ไอ้บ้าเนี่ยนะออกมาเหอะนะ ขาดเอ็งตัวเดียวอ่ะมาออกมาเหอะควีน ควีนคือเลดมันก็ไม่น่าจะออกยากปะควีนมันไม่ใช่ตัวละครใหม่อ่ะมันคือตัวละครแบบกลางๆอ่ะมันไม่น่าจะออกยากเด็ ควีนมา ควีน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 ม่วง <laughs> ใบสุดท้ายเออเออภาพของตัวตัวเนี้ย ถ้าถ้าถ้าเรามองแบบว่าไม่คิดอะไรนะมันก็ไม่อะไรหรอกถ้าหากเรามองแล้วเราคิดอ่ะอ่าหนวดดำข้างหลังหนวดขาวข้างหน้าก็ดูท่าสิ ก็ช่างมันเถอะ <laughs> มาใบสุดท้ายอ่ะผมขอโบอาไม่อยากแล้วควีนขอโบอาร่างเนี้ยอยากได้ โบอา มาตัวใหม่แถวบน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 ตัวใหม่แถวบนมา เออก็ยังดีถึงมาซ้ำก็เถอะแต่เอามาอัพอาร์บีหลักได้ แม่งเลย <laughs> สรุปนะครับการตามหาควีนม่วงของผมนะครับ ตลอด ปีตลอดต้นปีปีที่แล้วก็ตามหาต้นปีก็ตามหาแล้วยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะมีตั๋วแดงที่สามารถเลือกตัวละครได้มานะครับเดี๋ยวมาแจกแล้วนะ สามารถเลือกได้หนึ่งตัวซึ่งในบรรดานั้นน่ะมันจะมีควีนม่วงด้วยซึ่งเดี๋ยวผมจะเลือก ไหนๆเปิดไม่ออกกูเลือกเลยก็ได้หรือถ้าไม่มีให้เลือกก็จะแลกซื้อในร้านค้าเกลือละ <laughs> เจ้าไม่ให้ซื้อกูจะซื้อละแม่งก็ตามหาควีนมาหลายคลิปเหลือเกินประมาณนี้ครับตั๋วนะครับอ่าใครที่ได้อะไรดีๆก็คอมเมนต์บอกกันได้นะกดไลค์กดแชร์ตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเนี่ยสวัสดีครับ